โบราณเขาได้กล่าวไว้แล้วว่าชีวิตคนเปรียบเสมือนต้นไม้ เมื่อมีดอกออกผลแล้วจะต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลา เราเองแก่ชราทุกวัน การบริหารประเทศก็ทำมาด้วยความยากลำบาก บัดนี้อยู่เป็นที่รัก อยู่เป็นมิ่งขวัญของไพร่ฟ้าประชาชนชาวมหานครกำแพงแก้ว บัดนี้ธิดาสาวทั้งสองก็ยังไม่มีคู่ครองที่ตามความหวังปรารถนา เราเองคือราชาลือชัย ลูกสาวราทั้งสองคนคือละอองดาวและสกาวเดือนยังไร้เป็นคู่นอน เมื่อลูกสาวไม่ได้แต่งงานสร้างความเดือดร้อนให้ผู้เป็นพ่อนอนตายตาไม่หลับ ลูกนี่เป็นสิ่งสำคัญ ลูกคือดวงใจของพ่อแม่ ลูกเจ็บพ่อแม่เจ็บ ลูกทุกข์พ่อแม่ทุกข์ เมื่อลูกมีความสุขพ่อแม่พลอยปลาบปลื้มและยินดี ถึงนายพูนนี่ลูกได้เรียนจบได้ทำงานแล้ว
แกลูกสาวให้จบราชภัฏสงขลาครับ
ลูกสาว
พระเจ้าค่ะ
อ๋อ เรียนฝ่ายบริหารธุรกิจหรือว่าสาขาคอมพิวเตอร์
ให้ลูกเรียนบัญชีครับ จบแล้วหางานทำให้
เรียนบัญชี ตอนนี้ทำไรอะ
ขายเบอร์ครับ มันทำ แต่มันเรียนมานั่นแหละ
ลูกสาว
พระเจ้าค่ะ ไอ้ตัวพี่เป็นแอร์โฮสเตส
โอ้ แอร์โฮสเตส อยู่สายการบินไหนอะ
ไอ้สถานีรถไฟหาดใหญ่ครับ
ขายโอเลี้ยงแล้วแหละไอ้เปรต ยังคือแอร์โฮสเตสรถไฟ กูลิทูจะเปล่าๆ เลยมาบู กูร้านก็จะสู้ลูกกูได้ ลูกกูทำงานสายการบินของแท้เด้อ
ทำไมไรเลย
ขายตั๊กแตนทอด บินทันก็บิน บินไม่ทันมันทอดเสียลูกกู
มันลูกสาว
เออ
ไอ้ถึงลูกชาย
ลูกชายทำงานไขว่คว้า
อ๋อ อยู่แผนกไหนอะ
จอดปลาครับ
แหลมแหลงไอ้ล็อกเล็ก กับเจ้าเมืองเนี่ย เจ้าแหลง หานไขว่คว้าเอือนจอดปลา
เออ ผมจะแบกหม้อเบ็ดอยู่ทุกวันล่ะ
ทำงานไขว่คว้าก็ได้สอบก็ต้องสอบ ลูกมึงอันได้สอบไหมล่ะ
ที่หลังที่ก็ได้ครึ่งสอบ มันไม่แน่ แล้วแต่ปริมาณปลา คนเราไม่ต้องคิดอะไรมาก ความภูมิใจมีได้ทั้งเพ ลูกกูถึงไม่ร่ำไม่รวยก็ไม่เคยเบียดเบียนพ่อแม่ เออ ภูมิใจเท่านี้ เราเป็นเด็กเยาวชน ทำรายได้ให้กับครอบครัวไม่ได้ แต่เราอย่าเบียดเบียนพ่อแม่ เท่านี้ผู้ปกครองก็ภูมิใจแล้ว ลูกเราไม่เคยขอตังค์พ่อแม่ใช้ ลูกเพื่อนก็ได้ผัวแล้วได้เมียแล้วยังขอเบี้ยพ่อแม่ใช้ ลูกกูไม่เคยขอ ตังค์ไว้เท่าใดหยิบเอาชาติ ป้าไม่เคยขอ
ลูก
กันเยอะ
แต่ถึงลูกชายไม่ได้มาด้วยอะ นายบองหลา
ไม่ได้มาครับ พอดีอยู่เรือน
โอ้ ฉันไปเยี่ยมที่เรือนวันก่อนเห็นไม่พบ
ไม่ใช่อยู่เรือนเอง
มันเรือนใครอะ
เรือนจำครับ
ไปหลายวันแล้ว
ไปอยู่หลายปีแล้ว ไม่คิดกลับบ้านพุทธ
ไปกันหลายคน
เด็กหาดใหญ่ในหลายคันรถกันแล้ว ถูกเหมาน้ำท่อมไป ไปติดพร้อมลูกกู ไอ้โบ๋นู้อยู่ได้คนเดือน 2 เดือนก็หยิกออกชาติ ลูกกูเจ้าหน้าที่รัก เขาอนุญาตให้อยู่ตลอดชีวิต
ภูมิใจจังเลยเว้ย อยู่จนรางรัก
ไม่ดีหวา บ้านไม่พักเช่าเข้า ไม่ต้องซื้อสามเบอร์เหมือนเพื่อน อย่ามาโม้
มึงอันไหนโม้ ลูกติดรางมาโม้เพื่อน ถ้าลูกได้ดีพอได้โบ บางคนลูกก็ไปอยู่กรุงเทพฯ โบได้ ลูกก็อยู่บางแค อยู่บางรัก อยู่บางเขน
ของกูก็อยู่บางขวาง ไม่พักมาโม้ กูควันหัวจัก
ลูกติดรางนี่มึงยืนยอ
เออ เดี๋ยวไม่จำติดกันไอ้กูบอกให้รู้ จะไม่เปรตพ่อไม่ใช่ติด
เออ มึงอย่าลืม ถ้าไม่ชั่วก็ไม่ขังราง
แหลงให้สวยละคุยควันหัว คนติดรางไม่ใช่ติดว่าเพราะชั่ว จะเบอร์ไปติดเพราะไม่ได้กะลุย โบไม่ตังไปติดอยู่กลักๆ ไม่ใช่ชั่วได้กะยัง โบชั่วจะเดินอยู่กะลุยไม่ติดกะยัง ประตูรางอันเลื่อยกับเลื่อยเหล็กก็ไม่ออก เอาคีมมาตัดก็ตัดไม่ออก แต่ใบพันเลื่อยปรูดเดียวออก รู้จักกัน
อันโบเตียวไอ้เพิ่งหลุดรางมาเป็นแล้วนั้น <laughs> แหละเปรต มึงอันได้ติดต่อหลากูว่าไม่กี่วันแหละ บาทหลวงไป
เออ แนวคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันก็พอได้รับฟัง
นั่นแหละจนคิดแหละ แล้วติดรางนี่มันดีพรือ
มันไม่ดีพรือ ไม่ดีค่อยเข้าไปอยู่กับเธอ กูถามเลย
การที่ติดรางนี่มันมาดีไหม กูถือว่า ถ้าลูกเป็นนายพอได้ยอ
โบเป็นนายก็อย่าเอิดกัน ไม่เคยเบลอมันจะจับเคยไหม เออ
คนเราต้องทำความดี สร้างคุณงามความดีอยู่ในศาสนา เข้าวัดเข้าวาหรือไม่ก็บวช
ชีวิตประชาชนในเมืองเรานี่ถ้าว่าดีกันเป็นแล้ว นายสั่งไว้จับเคยกันไหมชน กูถามแลกันเด็กไม่แต่งกันมั่ง หมอรักษาเคย เออ ไม่ตายกันชาติก็พระก็ได้อด
ไม่พักอืด
วัดพระกริ่มก็อด นี่ เออ กันดีกันชาติ ถือแต่ศีลกันเม็ด บวชกันเม็ด แล้วกันยืนบาตรกันชนกันทุกเช้า แล้วก็เคยใส่บาตรแล้วบวชกันเม็ดแล้ว โอ้ย ตามึงแหละตี้ คนดีที่ประเทศแล้วเนี่ยก็ไอ้ปูนนั่น กูเจียงหัวอยู่
เก่งนักหนาเลยไปไหนพาพร้าตลอด
อ๋อ นี่อาวุธกู พาพร้ากูแขวนได้ กูเห็นมึงไปไหน แขวนพร้าเป็นพวงพวง แขวนไว้ทำไหรพร้า
ไว้คุ้มครองกูแหละ
ไว้คุ้มครอง กูเห็นพ่อมึงจะได้ตายว่าพลัดน้ำ พร้าในถ่วงอะได้จม แขวนไว้พวงเดียวไอ้ตืบ พลัดพร้อมแล้วเมาเท่าคนพ่อกู พ่อกูไม่แขวนเลยลอย พอไอ้พูนเอาแขวนพระก็พลัดน้ำใส่คอไปกองกับก้อนหนัง
ก็ไอ้ฟอร์จูเนอร์ ไอ้ก็แต่เลิกตุกปูนไอ้โบ
เออ ใจอ่อนจัง ลูกเอ้ย ถือไง
ได้ขี่ไปไหนมั่งแล้ว ฟอร์จูเนอร์
ฮะ